เพราะความเร็ว แล้วก็มาวัดว่ามัน
เดี๋ยวสมมติจะโดนหนังฉีกหนังคน
โอ้
หนาขนาดนี้
มันจะไม่เหลือแหละ
อยากคิดตรงนี้นะเป็นเส้นทางผ่าน
อันนี้คือ
สุดยอดสุดยอด
เป็นเทรล เลาะไป
ร่องรอยของหมีนะครับ
เลาะไป
เราออกซ้ายนะครับนะ
หัวเลยกัน
หมีเขาจะ
เลาะ ใช่เลาะขึ้นซ้ายไป
ขึ้นซ้าย
มากินผึ้งครับแล้วก็มีการฉีกเปลือกไม้ออกเพื่อจะ กินน้ำหวานของผึ้ง
หาผึ้งโพรง
ผึ้งโพรงครับ
ผึ้งโพรง
นี่คือ ฝีมือของหมีควาย
ดูสิ
อันนี้
ใช้
วงจรธรรมชาติเขาก็จะ
โพรงใช่ไหม
พอหมีกินผึ้งเป็นโพรงแบบนี้ปุ๊บ
ควายมันใช้ โทษ
นกเงือกนกแก๊กก็จะมาอาศัยต่อ ครับ
ฟ้าผ่ามันก็จะไม่เป็นอย่างนี้นะมันก็จะเป็นรอย
ลักษณะของเปลือกฉีกออกมา
มันจะทั้งต้นแหละ
มันทั้งต้นมัน
อันนี้มันอยู่ด้านเดียวเอง
อันนี้มันเหมือนยิง
ครับ
อันนี้ก็
อะไรใส่เลย
ตัวนี้เวลาเราทางเดินผ่านก็
เจาะด้านเดียว
วงจรธรรมชาติครับ
เลียรอบๆไปหน่อยนะ
สุดยอด
คนก็เดินแล้วเราก็เดินต่อไปนี่ดูนี่ ให้เห็นเลยพฤติกรรม โอ้ยอย่างเงี้ยสบายเลยอย่างดีเลยไม่ต้องไปอันเนี้ยดูได้เป็นประมาณ
ไม่เกิน12 เซนหรอก
อันนี้มันก็กินปลวกนะ กินปลวกไม่ได้กินผึ้งหรอกมันกินปลวกด้วย
ถ้าเส้นทางที่เราทำไปเยอะมากเลย